นี่ครับผมวันนี้ฮะผมจะมาแก้มือกับแผนแชมป์โลกของพี่จอนคทาเพื่อน เอ้ย แผนห้าสองสามครับผม บอกเลยครับว่า ผมลงคลิปก่อนไปครับ มันก็โอเค มันก็เล่นแบบไม่ได้แย่อะไรมากมายหรอก แต่มันก็คืออาจจะแบบไม่ได้เก่งเลยนะครับ เรียกว่าแบบ เรียกว่าเล่นแบบ เล่นแบบเป็นปกติทั่วไป <laughs> นะฮะผมลงไปฮะก็มีคอมเมนต์มาบอกผมว่า เล่นแล้วเสียแผนแชมป์โลกหมดเลยครับ ผมยอมไม่ได้ว่ะจริงๆ คือเราก็ต้องมาแบบมาแก้ไขอ่ะ ตรงที่เราแบบเฮ้ยทำผิดพลาดไปหรือทำไม่ค่อยดีอ่ะเพื่อนนะครับผมก็ไปฝึกมาเพิ่มเติมฮะ แล้วก็จัดทีมมาอย่างสวยงามเหมือนเดิมครับผมมีตัวเสริมมานี่ครับ อย่างตัวแรกเลยซีแวสนะฮะคือจุดเปลี่ยนของผมนะครับ ถ้าผมมีคาร์ลอสบอกเลยสนั่นกว่านี้ฮะ มันกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่มีแค่ซีแวส ซีแวสผมไม่เคยจัดมาเลยนะ เพิ่งไปนะครับจัดมาสิบไอ้ยี่สิบห้าบาทนะครับผม <laughs> นะครับมันมี edge crossing ไง ก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับซีแวสอ่ะเพราะ edge crossing ก็ความเร็วก็พอได้นะฮะเกมแล้วก็โอเค ความแข็ง balance ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เลยจัดมาเลยเพื่อน เปิดแม่นๆฮะ edge crossing เข้าหัวกุลิตมันๆ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ นี่เปิดเข้าหัวลาตันมันๆนะครับผม ไม่ว่าจะเปิดไม่ว่าจะสวนกลับตรงกลางนะครับบอกเลยว่ามันหมดนะครับ ผมบอกเลยว่าคราวก่อนฮะฝีมือในการเล่นแผนแชมป์โลกผมอาจจะแบบเป็นระดับอนุบาล แต่ตอนนี้ฮะผมพัฒนามาข้ามขั้น ข้ามมาประถม ข้ามมามัธยมต้นมัธยมปลาย แล้วตอนนี้ฮะผมระดับ แผนนี้ครับบอกเลยว่าอาจจะแบบมหาลัยแล้วนะครับผม โอเค เพื่อนนะ คนอาจจะไม่เข้าใจกันอาจจะเฮ้ยจริงเหรอวะ โม้หรือเปล่าครับผมยังไงฮะเดี๋ยวดูในเกมกันกับแผนนี้ครับผมแทคติกครับผมเผื่อใครถามนะ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับผมแบ็กซ้ายขวาตั้งบุกนะครับแต่ attacking นะแล้วก็กองหน้าคู่นะผมตั้งเป็น counter target นะครับผม นะฮะเน้นเราเน้นเปิดโหม่งแล้วก็เน้นเจาะกลางนะเพื่อนได้หลายรูปแบบครับแผนนี้บอกเลยว่าพี่จอมคาถาไม่คิดได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะยังไงครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมว่าผมจะแก้มือกับแผนนี้หรือเปล่าไปครับผม let's go
Berbboo Top Up บริการเติม eFootball ราคาถูก ปลอดภัยแน่นอน มีทุนจดทะเบียนกว่า หนึ่ง ล้านบาท และยังมีหลายเกมให้เลือกเติม ทองโคตรจะนำโชค ใครสนใจ add ไลน์หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จุ๊บจุ๊บ
มาครับทุกคนฮะอยู่หน้าจับคู่กันแล้วนะครับผม มาดูกันว่าทีมของเราจะหัวตั้งกันบ้างหรือเปล่านะครับโอ้ยมียาย่าหัวตั้งนะไปตั้งกับกุลิตครับหัวเกือบตั้งนะครับ ไม่มีปัญหาเพื่อนเนี้ย นะครับสำรองเราไม่ค่อยลงหรอกตั้งกุลิตยืนยาวๆเพื่อน ทีมเขาฮะเฮ้ย แผ่นอะไรวะเนี่ยโอ้โหคณาบาเลนซี่ อันนี้หวานเจี๊ยบหรือเปล่าฮะ เกมนี้สักพักกูโดนยิงสามศูนย์ <laughs> ดูนะครับว่าเกมลุกเขาขนาดนี้ครับ แต่เกมรับเขาจะทิ้งขว้างหรือเปล่านะครับ ตั้นกุลิตเตรียมเกงคอรอหมกนะเพื่อน โอเคอะโอเคครับผมในวันนี้ฮะไปลุยในเกมครับ let's go มาแล้วครับทุกคนฮะลุยกันนะครับผมมาดูว่าผมจะแก้มือกับแผนนี้หรือเปล่านะครับ เอาละครับแบบนี้ฮะขอโยนออกข้างก่อนนะครับ นี่มีซีแวเพิ่มมาอย่างที่เราบอกนะครับ แล้วกูซีแวจับบอล ไอ้ซีแวฮัลโหล my friend หน้าเขาเยอะมากทุกคนนะเขาจะส่งกี่ตัวก็ได้อะ โดนโอเค ดูเลยครับออกข้างฮะโอเคครับป่าแล้วครับริมเส้นเจอกันเพื่อน ไปครับผมไปครับ โมนะเดน โอ้โหจังหวะตูเล่แม่งเข้าถึงจัดอ่ะ มากดเฟกนะเมื่อกี้โดนอ่านแล้ว อ่านผิดชิบหายสวย ดูนู่นไปดูนู่นถือทีเดียว ป่าแล้วครับกูลิดวิ่งฮะเฟก โอ้โหริมเส้นแบบนี้ไม่ต้องถามหรอกว่าเฮ้ยจ๋า ไมคอนเปิดไม่แม่นว่ะเพื่อน อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ถ้าแม่นทำหายชัวร์ฮะซาตันกิงคอรอมงอ่ะจริง นี่ดีกว่าเพื่อนกันด้วยกันเออ โอ้โหผมรู้ไปแล้วเอ้าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า เฟก เมื่อกี้ฮะคิดหนักอยู่ไงคิดว่าจะส่งดีหรือว่าจะแบบแบกตรงไปยิงเลยดีกว่าวะ แต่อีกทีนึงดีไหมเมื่อกี้คิดอยู่นะครับ หรือจะ fake shot ดี ไปคิดมานั่นแหละยิงแม่งเลยนะนั่นน่ะ เก่งคอรอหม่งเพื่อนใครก็ได้เอ้าหูเสาแรกโล่งแบบนี้โอ้ไม่ลงละ แฟนซี่เก่งคอรอหม่งอีกทีหนึ่ง บนลูกพ่อ เลยครับ ไปครับเป็นแกนะ โอ้ยไม่ดีว่ะ แกเป็นตัวดักได้ครับผม เขาสวนเราเราสวนเขาสวนเราได้นะ สวยครับโอ้โหเล่นเวทสวนลูกพ่อ ไปครับเล่นเวทฮะเล่นเวทมีเอ็ดคอสซิ่งนะเพื่อน เล่นเวทเอ็ดคอซิ่งเรียบร้อยดิแบบเนี้ยโอ้โหซ้ำเรียบร้อยฮะ แล้วกลับมาเดือดกว่าเดิมครับผม ดุดันกว่าเดิม คลิปก่อนถ้าใครเคยดูนะครับหรือใครยังไม่ดูไปดูได้นะตอนนั้นคลิปก่อนนะฮะเหมือนแบบเป็นเด็กอนุบาลเด็กประถมนะ อันนี้เหมือนแบบมหาลัยแล้วนะครับพี่ อะไรแบบนี้ฮะ คือแบบมันมันต้องมีฝึกไง นะครับอยากลองเล่นไงแต่เล่นเล่นไม่ปงไม่เป็นอ่ะเฮียมัวซัวจัดอ่ะ ไปครับครับถึงว่าโอ้โหไม่เลยนะครับ นาตัดได้ค่อนข้างดีครับผม กลางเพื่อนทน แล้วเอาเกมรับนะสวยโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนไปเปลี่ยนแกนะ แต่บอลนี่ไม่เอาเพื่อนเอ้ยดันแหละสวยตั้น ซ้ายป่ายจู้ตั้นหนึ่งสองโอ้ยกูส่งผิดด้วยเมื่อกี้ถ้าผ่านอ่ะอันกลางเรียบร้อย ขึ้นโกครับ ใจเย็นนะ ขวาโลครับไมคอนเลยไมคอนโอเคโอ้โหบอลบอลไม่แม่นเลยทำไมเคิลกูขายดีไหมเนี่ย อย่าเพื่อน นิดนึง พลิก ดึงโอ้โหโดนเบียดไอ้เหี้ยอะไรนี่แข็งจัด เขาเบิ้ลครับเอ้าผมเมื่อกี้ถ้าผมเขาพูดเอ้า ในเขาหายเหรอ โอ้พลาดจัดเลยผม ไม่มีปะมานี้นะเพื่อน ไปเรียบร้อยหลุดโอ้โหเว้ย เมื่อกี้ตั้นรอวิ่งอ่ะถ้าวิ่งมาฮะตั้นคนเดียวโดดๆบอกเลยว่าไม่เหลือ ทั้งหลายเพื่อน อืม บนครับครับครับเรามีความสุขนะ เอากูลีดแบบนี้โลสกีเมอร์ <laughs> มาแล้วฮะไม่ที่สอง เจอส่งแบบวินโนพาร์ทอะเพื่อนแต่ไม่มีนะตั้นบอก มาฮะจัดมาแล้วเพื่อน เม็ดที่สองจัดให้รู้จัก ไอ้เหี้ยบลุดเขาบอลเพลินไปว่าเพื่อนเอ้ยโอ้โห แดง แดงแน่เลยวะ ล้นจ๋าเหลืองได้ไหม ล้น <laughs> เหลือง ไม่เป็นไรฮะทุกคนครับไม่เป็นไร เลยไงเราก็ได้เหลืองทุกคนนะฮะ เชี่ย คือจังหวะเมื่อกี้นะครับผมกะผิดก่อนนะถ้าเป็นพวกแบบอาตูเล่นะครับรีโอเฟนานะหรือตูรามเนี่ยเรื่องความความขายาวนะครับเวลาเสียบมันจะเสียบถึงนะแต่อันนี้เสียบไม่ถึงนะครับ ลองใจใจดิ ผมว่านำสองศูนย์เนี่ย เขาคงไม่ใจเขาเขาคงไม่ยิงกลางหรอกถ้านำสองศูนย์นะครับซ้าย โอ้ยกลางไอ้เหี้ย เวลาผมเล่นปกติผมยืนกลางตลอดเกมนี้กูออกซ้ายไม่ยิงกลาง มันรู้อะ เนี่ยคำนวณผิดฮะ ผิดพลาดนิดหน่อยเพื่อน <laughs> โอ้กระตุกกระตุกจาน ป่าเลยครับแบบนี้ฮะ ฟังรู้ครับผมบลูดกูลิดครับผมโอ้โหเก่งคอล้อหม่งเรียบร้อยนะ เพื่อนจ๋าหลังเพื่อนตัวเล็กไปหลังสามด้วยเนี่ย มันก็แผนนี้ก็หวานดิเพื่อน ใช่ปะ อันกลาง นะครับตัวนี้ฮะ บอกเลยฮะอะไรวะ สี่ แอล วาย สี่ สี่ เหรอ แปลแปลว่าอะไรอะ วงเกาหลีปะ เคป๊อป อะ นี่ครับคณาฮะคณาไม่โดนแรงไม่ไม่โดนแดงอะโคตรสวยอะนี่นะครับผมนี่ทีมเขาบอกเลยว่าเกมรุกเขาต้องเดือดนะจริงๆอะนะครับหรือว่าเขาโดนเกมรับหลังห้าเราหรือเปล่า นะฮะพี่จอมแม่งเอาแผนนี้มาจากไหนวะผมถามจริงเหอะ อยากรู้มากนะ เป็นแผนที่แบบแม่งครบเครื่องเว้ยเราเอาแบบแบ็คขวาแบ็คซ้ายเออเติมเกมใช่ไหม พอเติมเกมนะช่วงช่วยไอช่วงเล่นเกมรับอะมันมันก็ลงมานะ ลงมาเล่นเกมรับดีนะครับผม เดี๋ยวดอกข้างฮะเดี๋ยวดอกยาวข้างยาวโอเคเดี๋ยวม้วนโอ้โหมันรู้อะนะไม่โดนเอ้าโดนอีกกู ไปลูกพ่อ คุณคิดว่าผมมีสองคนคุณจะเอาผมลงไหมล่ะตั้น มันเกือบเอาลง มันเกือบเอาลงว่ะ แข่งโป๊กเลยตั้นเอ้ย ตั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคนะตั้นนะครับผม เดี๋ยวยิงไม่คมเท่าเท่าแต่ก่อนนะตอนมาแรกๆนะครับตั้นก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อน หก ทิ้งฮะทิ้งไว้ก่อน ถึงคนหนึ่งจิ้ม ก็โยน มันได้ย้อนหลังไอ้เวน ดีนะครับนอกกรอบโอเคครับล้นผมจะไม่ทำอีกแล้วล้นเพื่อน ไม่ดูภาพช้าดูทำไมเล่า เป็นจังหวะเข้าบอลนะฮะที่เราเข้าช้านะครับแล้วเขาหักก่อนนะ ตอนนี้ครับเราวิ่งหลอกเราหลอกครับจู อู้ ฮิว เนี่ยเราหลอกฮะวิ่งผ่านทีนึงครับให้เขาแบบลังเลหน่อยเฮ้ยตรงไหนมันว่างกันแน่วะ โยนไปข้างหน้าเลยครับหน้าเราสูงทุกตัว โยนนะครับใครใครบอกไม่สูงผมเถียงขัดใจอ่ะเอาเชี่ยเอากู ไอ้ยี่โดน เพลินไปหน่อยวะ <laughs> หน้าเขาวิ่งมาเป็นกี่ตัวไม่รู้เมื่อกี้ โคตรเยอะ พอเราพลาดเนี่ยเยอะนะครับอย่าพลาดนะเพื่อน อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ ข้างครับสวยฮะคนหนึ่งสวยครับเพื่อน สวยเพื่อน ผลิตโอ้โหที่กูส่งมั่วชั่วใช่ไหม เฮ้ยเพื่อน ตัวนี้ครับ เนมาฮะเนมาล่างโฮนะครับค่อนข้างจะเก่งนะเพื่อนนะ ซีปั่น นึกว่าเข้าไปแล้วเมื่อกี้ เงียบกิ๊บเลย <laughs> นึกว่าหาชาบี้ยังบ่นอ่ะ ไอ้เชี่ยเอาชาบี้มาเล่นแผนอันเนี้ยจะบ้า หลังสามครับกับชาบี้ หลังสี่ยังรั่วเลยเพื่อน หลังสามนี่ไม่โคตรรั่วเลย ใช่ปะ โอ้เพื่อนโคกรู้กันทันรู้กันกาดไม่น่าพลาดครับผม โอ้โห ตัวเลขทำไมมันโหดขนาดนี้วะ กลางร้อยเปอร์ถึงแล้วเดียวโอ้ยอ่านนะเมื่อกี้ผมอ่านแล้วนะ แบบด้านฮะตัวไกลเพื่อน สวดไว ไปครับผมโอ้โหไมคอนฮะ ติดจรวดครับไมคอน โอ้โหจานแต่ฟาวดิเจอ fake shot นะหลอกสักนิดสักหน่อย เป็นการดึงจังหวะดึงเชงครับเพื่อน เมื่อกี้คือแบบเปิดเกงคอเราหม่งเลยนะเมื่อกี้คือเต็มเต็มกระบาลอะตั้นอะ อ่ารูปนี้นะครับ กลยุทธ์กอหกหลา กดโมง มันเปิดโมงได้เหรอวะฟรีคิกอะ กูว่ามั่วซั่วต้นเหลงจัดเป็นไง อย่าหาทำนะครับแบบเนี้ย เล่นมากี่ปีแล้วกูมั่วซั่วจัดเพื่อน บนคืนรู้อยู่แล้วว่าคืนอะ ไอ้หูตั้นกูเกือบเอาได้เพื่อนเมื่อกี้ เวอร์จัดจิบหายแล้วหลุด ยังนำอยู่ ลูกเดียวเองไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มสวย กลางเพื่อนนั่นแหละ ตั้นหลุดครับตั้นวิ่งรู้กันนะ คุณเขาตั้นผมพูดไปหรือเปล่าครับมง เละ เฮ้ยเฮ้ยมัวซั่วตัวเหล็กละ ต้องพูดบ้างครับไม่พูดแล้วเนี่ย ตัวบนโดนดิตัวบนเพื่อน คนนึงเหยียบ ครับไม่ได้ครับ ป่ายแล้วฮะโอ้โหจะรวดอีกแล้วครับผม ติดจรวดอีกแล้วโอ้โหเก่งคอรอหม่งนะเพื่อนเลิฟ ทำเพื่ออะไรวะกู เมื่อกี้ไม่ต้อง fake shot ก็ได้นะ fake shot ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน โลสกีเมอร์อุ้ยติดขา ถึงหลังฮะติดเล่นไปหน่อยเยอะเยอะด้วยครับ นี่ครับ บอกเลยว่าติดสูตรติดสูตรอะ สูตรเนี่ยพี่ทำมาแล้วเนาะ เอาปะลูกโหม่งฮะ ถือว่าพี่ขอแล้วกันตั้นลูกพ่อ เต็มกระบาลครับผมสลาตันอิดบาฮิโมวิช เทพเจ้าฮะอยู่ที่ไหนก็คือเทพเจ้า จำไว้ พี่พูดแล้วว่าตันอิบราฮิโมวิชน้องชาย กันละ <laughs> เอา เนี่ยฮะเล่นตื้อๆนะครับตื้อๆก็ได้อยู่นะครับผมครับหักมายังไงโดนครับเพื่อนเฮ้ยบอลไม่หามาหากูสักอันเลยวะไม่กระตุกกระตุกจาน โอ้ป่ะ ป่ายเลยครับกูลีนะโอ้โหหลังสามมันรั่วเลยเพื่อนเอ้ย อ่านจังหวะโกครับเมื่อกี้ฮะโกไม่กระดิก ผมไม่ดับบรรทัดนี่ไง <laughs> ถึงโกดิกฮะกดรอเลยเพื่อน เพราะว่าถ้าเราวิ่งวิ่งแบบวิ่งใกล้นะครับวิ่งง่ายนะอย่าอย่าอย่าไปใกล้ตัวกับโกนะหมายถึงว่าใกล้ใกล้มุมนะครับผม ตัวนี้นะสมัยเคลื่อนลูกพ่อสวนนะตึงๆตัวนี้ครับผม หนึ่งหมุน หมุนป่ายเลยครับตันวิ่งฮะ บาเลนซี่ครับ ถ้าแบบอ่านอะเรื่องพวกตัวไอตัวเล็กอ่านดีอยู่นะแต่ถ้าแบบลูกกลางอากาศนะครับผ่านเลยนะผมบอกก่อน ให้ให้มาเสียบโอ้โหเป็นไงนะเพื่อน วันนี้ฮะทุกคนครับ คอมเมนต์มาว่าแผนนี้เป็นไงบ้าง แต่ก่อนผมอนุบาลเดี๋ยวนี้ผมมหาลัยได้ยัง ฮะ เห็นหรือเปล่า ของแท้นะแผนเนี้ย ฝึกมาแบบหลายรอบแล้วนะครับมันมันมันก็ต้องเก่งขึ้นบ้างแหละเนาะใช่ป่ะแล้วใคร man of the match ครับเพื่อนๆนะ ทีมใครวะ ทีมเขาด้วยวันนี้ ทีมผมอยู่นี่ครับโอ้โหบังรูทกุลิต งูแกงกองครับเพื่อน แปดจุดห้า ยิงกี่ลูกวะเนี่ย น่าจะทั้งยิงทั้ง assist นะครับไม่นับเลยว่ะ แต่มีแบบลูกโขกมีลูก low screamer ด้วยนะครับน่าจะน่าจะมี assist ด้วยนะ แต่ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเป็นไงฮะกับแผนแชมป์โลกนะครับเรามาแก้มือแล้วนะครับผมเขาก่อนก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างไม่ดีอะนะครับเล่นเล่นไม่ค่อยดีฮะแต่ชนะมาได้ไงก็ไม่รู้นะเขาก่อนเอ้ยเสมอดิเสมอมั้งน่าเกมก่อนน่าเสมอนะครับเกมนี้ฮะบอกเลยว่าเราฝึกเล่นมาแล้วและอย่างหนึ่งคือเราเพิ่มซีแวนมานะครับเพิ่มตัวเอ็ดคอสซิ่งมานะถ้าผมมีคาร์ลอสนะบอกก่อนว่าสนั่นกว่านี้อีกเพื่อนสนั่นโลกอ่ะ เขย่าเลยอย่างเนี้ย เออ จริงนะครับผม กับแผนนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมกับคลิปคลิปนี้นะเพื่อนนะ ถ้าผมพัฒนาครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมโอเคปะโอเคนะครับผมใครอยากผมเล่นแผนไหนอีกลองคอมเมนต์มาเพื่อน ผมจะไปฝึกแล้วผมจะเล่นมาให้ได้แค่นั้นแหละ โอเคครับผม ผมอ่า live stream นะครับอยู่ใน TikTok นะ มารับชมกันได้นะครับเพื่อนนะ ใน TikTok ช่วงประมาณค่ำๆเป็นต้นไปนะครับ ทุกวันนะเพื่อนจะมีบางวันอาจจะบิดบงบิดบ้างนะครับ <laughs> นะครับผมแล้วก็จะมีลงคลิปสั้นนะฮะทั้งอ่า Facebook นะครับในเพจ Facebook นะ KAMPON X9 เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็จะมีลงแบบ short บ้างนะครับใน YouTube เราเนี่ยนะฮะในบางครั้งนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับผมก็ยังไงครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะ I love you ทุกคนนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ